สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ประมวลภาพงานฉลองมงคลสมรส เวียร์ วิกกี้ เรียบหรู และอบอุ่นหัวใจสุดๆ ควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สำหรับคู่บ่าวสาวป้ายแดง เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ กับแฟนสาวนอกวงการ วิกกี้ พีมนยา เวชปริวัติ โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นแบบสุดๆ จากนั้นในช่วงบ่าย เวียร์ วิกกี้ ได้จูงมือกันเข้าสู่พิธีฉลองมงคลสมรสอย่างเรียบง่าย แต่ดูหรูหราและอบอวลไปด้วยกลิ่นของความรักเต็มไปหมด ซึ่งเจ้าบ่าวนั้นได้เลือกสวมใส่ชุดสูทสีดำ ส่วนทางด้านของเจ้าสาวได้เลือกชุดฟูฟ่องสีขาว แต่แอบเพิ่มกิมมิคความเซ็กซี่ด้วยการเว้าหลัง และเผยให้เห็นเนินอกแบบกรุบๆ งานนี้ยังมีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง อาทิ เอ ศุภชัย มิกทองระยะ ตู่ภพธร เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก สนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ